เฮ้ย
นี่ไง
โอเค
ไหน
เอ้ยอย่างนี้ยังไม่ได้อันนี้ก่อน
นี่
ไหนนั่นไหนไหนมาร์ค
จ้ะ
นี่
นี่
มาร์คเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
เอ้า
นี่
มันไม่ได้เป็นแผ่นเหรอ
ไงน้องมันเป็นมาร์ค no water มาร์คไร้น้ำมาร์คแล้วหน้าฉ่ำ glow คือมาร์คเสร็จปั๊บใช่ไหม
อ๋อ
ลอกแล้วไม่ต้องล้างน้ำเลย
อ๋อ
แล้วแต่งหน้าหน้าน้องจะฉ่ำวาวอันนี้เป็นเคล็ดลับความสวยเวลาออกงาน
โอเคเอา
จะจับไปแล้วเหรอ
อาจจะถามราคาก่อน
อ๋อถามราคาโอเคโอเคตื่นเต้นไปหมด
แกก็เคยดูไลฟ์เขาอยู่นะแกใจเย็นๆ
เออโอเค
พี่เตรียมมาหมดแล้วพี่ดูมาหลายวันติดวันนี้พี่เตรียมตัวมา
เออ ปกติเท่าไหร่
ปกติ 699วันนี้เหลืออะไรนะเฮ้ยเท่าไหร่นะ369
วันนี้เหลือ 5 นาทีจับเวลาค่ะ5 นาทีจับเวลา
23 กรัมตัวนี้ขอลอกโชว์ลอกโชว์เธอจ๋า
เออ เออ
ลอกแล้วหน้าเงาหน้าฉ่ำอย่างนี้เลย
เออ
นี่เห็นเป้า
โอ้
อุ้ยเจ็บหูปะ
ไม่ค่ะพี่ไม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 ่
พี่ตะโกนได้ใช่ไหม นี่หน้าเงาแบบนี้แม่จ๋าแล้วไม่ต้องล้างน้ำไม่ต้องล้างน้ำแต่งหน้าทับได้เลย
พี่ เป็นนางเอก
ใช่ไหม
พี่เป็นดารา
มีคนบอกพี่หลายคนว่าเฮ้ยทำดีๆเราเป็นดารา แต่วันนี้เรามาขายของลูกค้าเข้าเราแม่จ๋ากดให้หนูหน่อยปกติราคาเท่าไหร่นะ699วันนี้เท่าไหร่369เฮ้ยแม่ ลูกค้าต้องเข้าต่อ แถวยาวมากแม่รีบกด
เดี๋ยว
ฮะ
ในละครพี่ไม่ได้เป็นแบบนี้
ในละครพี่ตุ้งแน่งตุ้งแน่งแน่งนิ่งแน่งเฮ้ยเจนนี่ขายของ
เอาค่ะพี่ขายของ
เรามีเรา5 นาทีเหรอใครจับอ่ะใครจับ
จับแล้วเหรอจับแล้วเหรอ
จับแล้วเหรอ
จับแล้วเหรอ
จับแล้วนี่ไง
เอ้ยเหลือ4 นาทีแล้ว
ไม้ลอกหน้าไม้ลอกคราบเร็วไม้ลอกคราบเร็วปกติตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
เอามาลอก เอาไม่ใช่งูนะมาลอกครับ
699เหลือ369 บาทใช้ได้7 ครั้งตกครั้งหนึ่งไม่ถึง60 บาทแล้วอะไรรู้ไหมเขาคือมาร์คที่จึ้งมากมาร์ค
เออเออ อืม
no water มาร์คไร้น้ำหน้าฉ่ำหน้า glow แบบนี้เลยมาร์ค hydrogel ใช้เวลา3
โอ้
ชั่วโมงมาร์คนี้ใช้เวลา15 นาทีใครเป็นฝ้าบอกเลยว่าใช้ตัวนี้คือจึ้งมาก
พี่ต้องพูดเร็วกว่านี้อีก
แล้วเหลือแค่หน้ากระจ่างใสเว้ยแล้วตัวนี้นะคะทำให้หน้าลอกเสร็จปั๊บหน้ารูขุมขนกระชับแบบนี้นี่รูขุมขนกระชับแบบนี้เลยแต่งหน้าไปเลยเธอจ๋าหน้าฉ่ำวาว
เออ พี่ไปเก็บกดอะไรมา
ถึงดาวอังคาร พี่กลัวมันจับเวลาแล้วเวลามันหมดเฮ้ยนี่มาก็ได้อย่างงี้วันนี้เขาบอกว่าจะมีน้องบูมเฮ้ยบูมอยู่ไหนวะเฮ้ย
เออ เฮ้ย กำลังมา
บูมบูม
กูไม่อยู่แต่ไม่ใช้ทุกวันนะจ๊ะ
บูมใช้ทุกวันบูมจะได้อยู่ใช้ทุกวัน
ทุกวัน
เดี๋ยวหยุดเวลาแป๊บก็บอกอะไรหมดหยุดเวลาก่อนอะไรหมด
อะไรหมดเหรอ
พี่ใส่ไว้กี่บ้าน
ฮะ เพิ่งเริ่มเองหมดแล้ว
พี่รู้
เรื่องจริงปะเนี่ย
พี่ใส่ไว้กี่บ้าน
เฮ้ยหอบเลย
ใส่ไว้กี่บ้าน
เฮ้ยใส่ไว้กี่บ้าน ตื่นเต้นหอบเลยเนี่ย
ใส่ไว้กี่บ้าน
ใส่ไว้กี่บ้านอ่ะ
คนดู 270,000เลยอะ
เฮ้ย วันนี้พี่ไม้เขาเตรียมถอดเสื้อด้วยนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บ้าบ้าพี่อย่าทำอะไรแบบนั้นในเวลาอย่าทำอะไรแบบนั้นนานเกินไปทำเลยได้ไหม
อ่ะ พี่เตรียมมาเอ็นเจนนี่เต็มที่ตอนนี้พี่อยู่ไม่อยู่ไหมโชว์ดิ
พี่ไม้ลอกหน้า อ้าวพี่ไม้
แกหากินกัน
ไม่อย่าให้เสียชื่อดิเฮ้ยไม่อย่าเสียชื่อไม่หล่อๆหล่อๆเลยไม่ทำหน้าหล่อๆนี่ลอกคราบแล้วนะหน้าเงาฉ่ำเลยยื่นหน้าเข้ามาเลยยื่นหน้าเข้ามาเลย
อืม
ไง
ยอดเลยพี่
ดีไหมเดี๋ยวนี้ดีไหม
ดีมาก
นี่คือเหตุผลที่หยุดเวลา
มาร์คโคตรดี
ไม่ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกไปลงมาใกล้
มาร์คโคตร ขอดูโอ้
โอ้ย
ใกล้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 
โห โอ้
ยังไง
โหกูบอกเลยบัตร1,500ก็ไม่ได้แบบนี้นะ โอ้โห ทำไมเพิ่งมาล่ะถ้าทำแบบนี้มาได้ทุกวันทำแบบนี้มาได้ทุกวันตอนนี้ยอดไป1,000 กว่าบ้านแล้ว พี่ไปต่อหรือว่าเอาแค่1,000 บ้าน
ไม่พี่ไปให้สุด
อ่ะไปค่ะไปให้สุด
ไปให้สุดเริ่มเลยมาร์กตัวนี้นะคะเป็นมาร์กที่เลิศกว่า
ดีค่ะ
hydrogel มาร์กแผ่นก็ยังสู้ไม่ได้ใครเป็นฝ้านะคะใครต้องการให้หน้ากระจ่างใสบอกเลยมาร์กเสร็จปั๊บรูขุมขนกระชับหน้าใสเลยสามารถที่จะไม่ต้องล้างน้ำแล้วสามารถแต่งหน้าออกจากบ้านได้เลยแล้วหน้าเธอสวยแบบผิวดาราแบบนี้
โอ้ย
เจนนี่ต้องลองนะมาเจนนี่รู้จักนี่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะเกาหลี 100% เธอจ๋าปกติราคาเท่าไหร่นะ
ได้ ใช่
699
699เท่านี้เท่าไหร่
369
369
ราคาดีมากจ้ะแม่จ๋าไม่มีใครชงกูชงเอง
เออมันดีจริงมันดีจริงมันดีจริง
มันดีจริงหน้าฉ่ำหน้าก็แบบนี้เลยแม่จ๋านี่หน้าสดนี่ผิวสดนี่ผิวสดนี่ผิวสด
อ่ะ จริง
หัวเริ่มอายหัวเริ่มอายมากเนี่ยเจนนี่พี่สงสารอ่ะเขาจะไม่ขอพี่เพราะสิ่งนี้แหละพี่เป็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
อย่างเงี้ยเฮ้ยเวลาเราจับอยู่ขายของเฮ้ยดีกว่ามาร์ค hydrogel เว้ยมาร์คแผ่นก็ยังสู้ไม่ได้ปกติใช้เวลา3ชั่วโมงนะจ๊ะมา hydrogel แต่อันนี้แค่ใช้เวลาแค่เพียง15นาทีหน้าใสหน้าฉ่ำหน้า glow คือแต่งหน้าออกได้เลยไม่ต้องล้างน้ำจากตัวนี้ใครเป็นฝ้ากระจุดดำหน้ากระจ่างใสใช้ได้หมดเลยแม่เฮ้ยแต่ละส่วนนี้เลยเฮ้ยกี่พันบ้านแล้ววะเฮ้ย
ไม่เก็ตกูขึ้นแล้วตอนนี้
มึงถ้าแบรนด์แรกดาราจะเป็นอย่างนี้นะไม่ให้ดาราเข้าบ้านแหละ กลัว
มีหมวกให้ด้วย
กลัว อ่ะ
ใส่แว่นตาให้ด้วยแว่นตา
เฮ้ยเท่าไหร่แล้วน้อง
2,000 บ้านแล้ว
ด้วย
เธอจ๋าตัวนี้ใช้ได้5 ถึง 7 ครั้งเลยตกครั้งหนึ่งอะแค่60 บาทแล้วบอกเลยว่าหน้าฉ่ำแบบนี้จริงๆนะไม่ได้โกหกหน้าฉ่ำแบบนี้แล้วสามารถลงรองพื้นแล้วออกจากบ้านได้เลยผิวสวยเธอจะคนจะทักเธอว่าทำไมเธอผิวฉ่ำแบบนี้ทำไมเธอผิวสวยแบบนี้ผิวเธอทำไมรูขุมขนกระชับหน้าเงาหน้าเงาแบบสาวเกาหลีมันมีอยู่จริง เธอจ๋า
ราคามันลดได้อีกนะ
เฮ้ย
แบรนด์บอกใช่
อะไร
เฮ้ย
1 ล้านแตกแล้วค่ะ
ปุ๊กลุกปุ๊กลุกราคาลดลงอีกแล้ว
328
เขาลดให้อีกเขาลดให้อีก
เฮ้ยจริงเหรอเธอกดได้กดตุนได้ตุนเธอใช้ได้ประมาณถึง3 ถึง 7 5 ถึง 7 ครั้งเลยตกครั้งหนึ่งไม่ถึง60 บาทใช้เวลา15 นาทีหน้าเธอสวยเลยเธอไม่สามารถให้เราเจลให้ได้ใช้เวลา3ชั่วโมงอันนี้ใช้เวลาแค่15 นาทีหน้าเธอสวยเลยลุงเลยฮะ
หยุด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  ของหมดเติมไหมพี่
ของหมดอีกแล้ว
เติม บอกลูกค้าว่าเติม
เขาบอกว่า
อุ้ยพี่ตะโกนได้ใช่ไหมอยู่จินจะตื่นไหมเฮ้ย
ได้ ค่ะได้มากกว่านี้อีกพี่ได้มากกว่านี้ค่ะ
ได้เหรอโอเค
เอาฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวน้องฝั่งขวาหน่อยเดี๋ยว
ได้เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
น้องเดี๋ยวพี่อุดแล้วก็เดี๋ยวพี่พูด
น้องหูอื้อทำงานทั้งคืน
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่ตะโกนแล้วเดี๋ยวเจนนี่แบบไปต่อไม่ได้
โอเค
ของเติมยัง
เขาบอกยังไม่หมดนะคะ
ฮะ
ฮะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
หมดแล้ว
เติมไหม
เร็วเร็ว
เติมให้หน่อย
ถ้าไม่เติม
เติมให้หน่อยกูพูดจนเหนื่อยแล้วบอกลูกค้าเติม
โอ้โหนี่เราร้านเดี๋ยวนะพี่
ค่าตัวได้เท่าเดิมแต่กูนี่เชียร์ขั้นสุด
วันนี้หนูร้านแตกเร็วมากเลยอ่ะ
จริงปะ
ดูดิ
ว้า อ๋อวันนี้จอด้านหลังใช้ได้แล้วใช่ปะ
ที่สุดเพราะว่ารู้
เมื่อวานมันมาตั้งแต่ว่ามันไม่เปิด
ว่าพี่จะมาไงคะเราเลยทำไว้ให้
โอ้ยจริงๆเหรอ
อ่ะ ในระหว่างที่รอเติม
เป็นสีเขียวแทนได้ไหมคะ
พี่มีอีกตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาเลย
เฮ้ยยังไง
เป็นสีเขียว
ทำไมนะเล่าสิสีเขียวตัวนี้
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเป็น
สีชมพูมันหมดแล้ว
เป็นสิวผิวแพ้ง่าย
สิว
ปกติพี่ขายเท่าไหร่
หลอดใหญ่
ปกติเท่าไหร่1,695
วันนี้เหลือ
สุดๆเลยปะเนี่ย
ใช่
560จับเวลาค่ะ
ไม่เคยต่ำเท่านี้มาก่อนเพราะว่าอะไรในช่องตัวเอง 560 560ตัวนี้ใช้ได้มากเลยนะคือตัวนี้คือ70กรัมเมื่อกี้คือเท่าไหร่เมื่อกี้23กรัมตัวนี้70กรัมนะคือใช้ได้ยาวๆเลยพูดเลยบอกตัวนี้คือเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วผิวฉ่ำแบบนี้เหมือนเดิมผิว
ใช่ไม่เคย ไลฟ์ตัวนี้ไม่ได้ เออ
คือเอาจริงนะถ้ากูเป็นพี่ไหมกูไม่ไปไหนแล้วน่ากลัวมากเลยเวลาเขาตามอะไรเงี้ย
ฉ่ำแบบนี้เหมือนเดิม ไม่ปกติเวลาเราตามผู้ชายเราบอกคิดถึงจังเลยจ้ะเธอจ๋า
ไม่ใช่แบบนี้แบบเมื่อกี้เลย
โอ้ย
อยู่ไหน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 
มาเมื่อกี้ไปแล้วอยู่หน้าแล้วไงหน้ามาแล้วเชิญวิดีโอคอลนี้เลยต่อ
เธอจ๋าตัวนี้เป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้คือไม่เคยราคาถูกกว่านี้เลยปกติราคา 1,000 เท่าไหร่นะมาปัง 1,000 เท่าไหร่
1,500 เอ้ย1,695 ค่ะ
1,000 เท่าไหร่นะ
1,695
1,695 บาทเฉพาะในนี้560 บาทมาร์คโนวอเตอร์ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วบอกเลยมาร์คตัวนี้คือจึ้งมากเป็นมาร์คที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี
560 บาท
300,000 กว่าคน
เกาหลี
ฝากปุ๊กไมค์ใช้แล้วชอบด้วยนะคะช่องทางปุ๊กฝนทิพย์และไมค์เพลเลยนะคะขอ
อย่าไปอย่าไปพี่ อย่าไปอย่าไป
ยาวไปมาแล้ว
ไปกด
มาเขียวหมด
เอาหยุดเวลาหยุดเวลาอะไรหมด
จะเป็นลม
มาเขียวหมด
ไม้เขียวหมด
มาเขียวหมด
เอาไปต่อจับเวลาต่อไป
จะเป็นลม เอาไปอะไร
ไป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 
ไม่แล้วมาร์คเล็กเติมไปยัง
อันไหนอ่ะพี่ต้องขายตัวไหน
มาร์คชมพู
มาร์คเล็กเติมแล้วสีชมพูสีชมพู
มาร์คเล็กเติมแล้วเธอจ๋าตัวนี้นะคะปกตินะคะราคาเท่าไหร่นะ
อ่ะพี่ขายอันนี้พี่ขายถังขยะเอาไป
ขายทั้งขยะด้วยปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อให้พี่ทำอะไรวะ ตัวนี้เท่าไหร่ปกติราคา699
ขายมาร์คสีชมพู
699 เหลือ
บาทนะคะใช้ได้ 5-7 ครั้งราคาตอนนี้นะทุกคนจ๋าไม่เคยถูกเท่านี้มาก่อน328 บา
328 บาท
ทเธอจ๋า 5-7 ครั้งมาให้เราจะใช้ประมาณทั้งใช้เวลา3ชั่วโมงตัวนี้ใช้เวลา15
จ้ะ
นาทีผิวฉ่ำผิว glow แบบนี้
แบบนี้
นี่คือหน้าสดนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแต่งทำไมกูจะไปเกาหลี
นี่ดู หน้าผากพี่
พี่ต้องบินนะเนี่ยแต่พี่ต้องมาเพราะว่าอะไรมาร์กตัวนี้ใช้มานานมากแล้วอยากมาบอกต่อทุกคน
พี่ชอบพูดคนเดียวปะ
พี่ไม่ชอบพูดคนเดียวเจนนี่อยากพูดไหม5
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
4 3 2เจนนี่พูด
เมื่อกี้ไม่มีใครวะพี่ต้องบินรู้ปะ กูต้องมาอะไรเงี้ย
นางเอกไงเออเขาชอบเล่น
อับดุลให้
เฮ้ย
ละครเขาชอบเล่นละคร
เราเล่นละครคนเดียวตลอด
3 นาทีสุดท้าย
กดให้หน่อยแม่กดให้หน่อยแม่หนูมีอีก2แม่ต้องวน พี่ขอวนได้ไหม
ได้ค่ะไม่
พี่ต่อแถวได้
หนูให้ไม่เกินตี 3ไป
ไป เฮ้ยตกใจเหรอตกใจขอโทษ
ไม่ค่ะหนูไม่เคยตกใจหนูชิน
เธอตัวนี้ยังไงนะ23 กรัมปกติราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ราคากูจำราคาไม่ได้ราคามันเยอะมาก
อ้วน
699 699
มาปางราคาเท่าไหร่บอก
699เฉพาะในรายนี้
ตอนนี้เหลือ 328
328
เดี๋ยวนะมันจะไป2 ล้านแล้วอะ
อ้าย กูได้เงินเท่าเดิมแต่กูขายช่ำกูงงมากกูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาอีกไปต่อไปต่อ
ไป 2 นาทีครึ่งเธอจ๋าเหงื่อแตกมากตื่นเต้นบ้านน้องอะราคา 100 ล้านเปิดแอร์เพิ่มให้พี่ได้บ้าง
จ๋า เออ เออเขาบอกว่าให้พี่ไม้อ้อนหน่อยได้ไหม
เอ้ยเฮ้ยวันนี้พี่ไม้มาโชว์สะดือไม้โชว์สะดือหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่า ข้าวแมวไม่ไหวแล้วอยากยัดช่วงนี้
ทำอะไรอ่ะพี่
นี่น่ารักไหม น้องเอาอันนี้ดิบัง นี่1 2 3เปิดโอ้ยน่ารักนี่
อย่าทำไม่ได้ขายเสื้อผ้าวันนี้
ไม่เปิดให้หน่อยนี่เรา เนี่ยน่ารักที่สุดเนี่ยเจนนี่ดูดิเวลาเขาอยู่บ้านใคร
ได้ไม่ เวลาเขาถามอะไรพี่เคยได้ตอบเขาก่อนไหม
โอเคไม่ตอบแล้วเธอจ๋า ปกติมาร์กตัวนี้นะคะปกติราคา699เฉพาะในรายนี้328 บาทเป็นมาร์กหน้าฉ่ำหน้า glow มาร์ก no water มาร์กไปปั๊บลอกออกปั๊บผิวฉ่ำผิว glow ไม่ต้องล้างหน้าเลยรูขุมขนกระชับหน้าใสลงรองพื้นทับได้เลยหน้าเงาจนดาวอังคารต้องถามหา UFO ต้องบอกว่าเฮ้ยแม่จ๋าแม่มาจาก UFO ไหนทำไมถึงหน้าฉ่ำขนาดนี้
เออ
ถ้าหมดไต่หน้าหมดลื่นหัวแตกตัวเนี้ยจริงๆเคยยัง
โอ้โห มดหัวแตก
มันลื่นจัด
ไอ้ยา มดหัวแตกก็มาว่ะ
คือหน้ามันฉ่ำ glow เกินมันวาวจึ้งเกินอุ๊ยปกติพี่อ่านคอมเมนต์ตลอดนะพี่อ่านไม่ทันเลยอะคอมเมนต์เยอะมากเลยอะ
เออ อืม เอาใช่ใช่เขาบอกว่าพี่ไม้หล่อพี่ไม้หล่อพี่ไม้หล่อ
ไม่มีใครชมพี่สวยเลยเหรอ
ยังเลยค่ะยังไม่เห็น
เฮ้ยออกไลฟ์แล้วเว้ยไม่มีใครชม
พี่ปุ๊กสวยมาก
ใช่ออกได้เลยครับอ๋อไม่ใช่
เอ้ยเจนนี่พี่เอง
ล้อเล่นล้อเล่นพี่ไม้อ้อนให้สัก10 วิ
10 วิพี่ไหม
โอ้ ย
5 4 3 2พูดเหมือนที่ซ้อมมา1 2 3 1 2 3
ให้เขาได้มีโอกาส
แกใส่เกียร์8ฉันพูดไม่ทันแล้วตอนนี้
เออ
ไม่แต่นี่คือมาร์คที่ดีที่สุดที่เคยใช้จริงๆนะฮะคือใช้แล้วหน้าเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยหน้าเงาอย่างนี้เลย
ไม่ต้องมาใกล้ๆมันจะมาเห็นได้ไงไม่ต้องให้เห็นกล้องดิต้องหน้าจับ
โอเค เนี่ย ใช้หน้าเงาอย่างนี้เลยนะครับ
ใกล้ๆหน่อย
ใจเย็น
ใกล้ๆโหเดี๋ยวดูความโกดิเจนนี่
แล้วฝ้าดีขึ้นด้วย
ดูความโก
ดีมากพี่ดีมาก
นะครับใช้หน้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือปกติราคาไม่ได้แบบนี้
เดี๋ยวเขาดูต้นทางให้
อืม
เราขายในไลฟ์เราราคายังไม่เคยได้เลยนะครับเฉพาะในไลฟ์นี้จริงๆราคาแบบนี้
พี่ยังไม่มาไป ยังไงต่อมันดียังไง
อย่าหยุดอย่าหยุดเลยพี่เดี๋ยว
ไม่ชอบตรงไหนยังไง
อยากให้ลองใช้จริงๆ
เออ
ไซส์เนี้ยราคานี้เป็นราคาเปิดใจจริงอยากให้ลองใช้อยากให้ลองใช้เอาไปเลยราคานี้มีแบบนี้อีกแล้วนะครับปกติ699ในไลฟ์นี้เหลือแค่328
เอ้ ย
328 บา
บา ท
ท ซื้อในจ้ะแม่จ๋าไม่พูด
อย่าหยุดค่ะเวลาหนูเพิ่มเวลาอีก10
ซื้อใจแม่จ๋าไม่ใช่
นาทีนะขอ10 นาที
<laughs>
สุดยอดโอเคขอมาดูยอดโอ้โห นี่ขายไป2 ล้านแล้วนะ
เฮ้ย
จริงๆทำไมพี่เดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าสมพงษ์เฮ้ยใหม่ดิ
จริงมะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใหม่ก่อนเดี๋ยวพี่
พี่ ไหนลองเฮ้ยใหม่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้น่ะ
เฮ้ย
โอ้ยสมชายแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเออนั่นแหละใช่
อ๋อ พี่
โกหกปะเนี่ย
ชินดู
ไม่เป็นเกณฑ์ขึ้นแล้ว
พี่ทำไม
ไม่เราทำอะไรขนาดนั้นน่ะลูกค้าต้องโบนัสหนูนะ
1 นาทีสุดท้ายอุ้ยอะไร
นาทีสุดท้าย
โทษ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 
ตาเร็วซะด้วย
โทษโทษเมื่อกี้
เอ้า 1 นาทีสุดท้ายสำหรับมาร์คนี้ปุ๊บ
5 4 3 2ตัวนี้เป็นมาร์คตัวนี้มาร์คจึ้งกว่า hydrogel ใครใช้ hydrogel ใช้เวลา3ชั่วโมงนะคะตัวนี้ใช้เวลาแค่เพียง15นาทีคือผิวฉ่ำผิว glow ผิวใสผิวงี้
อย่างนี้
ผิวงี้ มาร์ค15นาทีลอกออกปั๊บฉ่ำวาวแบบนี้แต่งหน้าได้เลย no water แปลว่าไม่ต้องใช้น้ำรูขุมขนกระชับหน้าใสมดไต่หน้าลื่นหัวแตก ยุงกัดปั๊บเฮ้ยลุงบอกไอเนี่ยมันลื่นจังวะมันใช้อะไรพอกหน้าวะหน้าฉ่ำแบบนี้เลยใสถึงดาวอังคาร UFO ยังถามหา บอกเลยว่ากูปวดหัวกับกระดิ่งเลิกกดกูจะเลิกกด
จริงแล้วค่ะ
ทิ้งในขยะไปเลย
เธอจ๋าหน้าฉ่ำแบบนี้สามารถลงรองพื้นทับได้เลยแล้วแบบมันจะหน้าฉ่ำ glow ออกมาเลยตัวนี้บอกเลยว่าหน้าใสฉ่ำ glow มากๆตัวนี้เป็นมาร์คที่เวลาไปงานอีเวนต์อะปูรู้จะใช้ตลอดเพราะว่าอยากให้หน้ามันฉ่ำหน้ามันใส
อืม
แล้วตัวนี้ฉ่ำใสแต่ไม่มันนะจ๊ะไม่เยิ้มใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำใครอยากหน้ากระจ่างใสใช้ตัวนี้ได้เลยบอกเลยปกติไม่เคยลดแบบนี้มาก่อนเธอจ๋าปกติราคา699เฉพาะในรายนี้เหลือเพียง328
อ่า
บาท
หมดเวลา
เย้
อ่ะมาเช็คยอดนะคะมาดูกันนะคะ
เอ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ขนาดไม่ได้พูดแล้วเหนื่อย
เมื่อกี้ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลย
ใช่ไม่รู้เลยพูดถูกหรือพูดผิด
โอ้ยอดทั้งหมด2ตัวนะคะวันนี้ขายไป 6,000 บ้าน 2 ล้านกว่าบาท
อย่าเก็บไว้มีอันนี้มีอยู่เส้นเลือดขึ้นแล้ว
หรอเลือดขึ้นแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ขอวนนะ
ไม่คุณพี่ฟังก่อนนะชำระเงินก่อนได้เลย6 5 30 300,000 บาทจ่ายที่ตรงนั้นได้เลยนะ
พี่ไม่ติดเพราะพี่ไม่ได้จ่ายเองอยู่แล้วลูกค้าจ่าย
จบพี่การ 300,000 บาทคิดเงินเลยค่ะขอบ
300,000 บาทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้น่า
น้องเอาเสื้อไว้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเลือกใครอ่ะ
ดม
ไหนพี่
เสื้อพี่ไหมเสื้อพี่ไหม
ไหนไหม
โอ้โหขอเติมไหมหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่หมานะ
ไหม
ขอเติม
ให้น้องเติมหน่อยได้ไหม
พี่ถ้าหนูเหนื่อยดึกๆขอเติมหน่อยนะ
พี่ไม้แก้วพี่ไม้แก้วจ้ะ
มึงแกเป็นนางเอก แกเป็นนางเอก
กินได้ปะกินได้ปะ
จดกดด้วยนะ
ค่ะช่วงเลยค่ะแม่ตรงนี้แอร์ก็เย็นนะ
<laughs>